สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาเซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตำทะเลรวมเด้อค่ะพี่น้องตำทะเลรวมนะคะเหมยสั่งมาจากร้าน คนมักตำนะคะ จังหวัดสุรินทร์เนาะวันนี้ก็คือตื่นเต้นลนๆนิดนึงนะคะ กับมุมใหม่แล้วก็เสียงอาจจะสะท้อนไปบ้างนิดนึงนะคะ ทุกคน เอ๊ะหรือว่าต้องเปิดประตูนะคะเดี๋ยวเปิดประตูก่อน มาค่ะ ทุกคน ผักวันนี้นะคะ อันนี้คือรากซูนะคะ หรือว่ารากชู ส่วนอันนี้ลูกผักหวานค่ะพี่น้องนี่ ลูกผักหวาน นี่จ้า น่ากินมาก ผักสาบของเหมยเองค่ะพี่น้อง ใครสนใจก็ทักแชทได้เลยเนาะ มาค่ะ มีเส้นขนมจีนอยู่ข้างๆขอสดก่อน นัวมาก สั่งแบบเผ็ดแซ่บ เผ็ดจริงพี่น้อง เส้นขนมจีนของเหมยเองห่อละ10 บาท มาค่ะ กินไปคุยไปเล็มไป คือช่วงนี้เหมยย้ายที่นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวกินเองซื้อเอาก่อนเนาะ ลวกแบบทั้งยาวเลย โอ้โห มาค่ะพี่น้อง ลวกแล้วนะคะ ลูกผักหวาน กรอบแบบนี้เลย กรอบมาก กินผักแกล้มส้มตำด้วยวันนี้ อันนี้คือรากชูเป็นผักของทางเหนือ เนี่ยค่ะ เป็นรากยาวๆแบบนี้เลย กลิ่นชาชุนๆนะคะ โอ้โห กินก็จะฉุนๆครับพี่น้อง เราลองชิมกับส้มตำนะคะ มันก็จะเหนียวๆจักหน่อย ไม่ค่อยกรอบนะคะ เหนียวจักหน่อย กลิ่นฉุนขึ้นจมูก แซ่บค่ะ มีกุ้งหอยปูปลา ปู คำเดียวค่ะ เผ็ด เส้นมะละกออยู่นี่หมดนะคะ ข้างหลังคือยังไม่เสร็จเลยค่ะพี่น้อง คือเหมือนจะทำห้องใหม่อยู่นะคะ อันนี้คือทดลองดูก่อนว่ารอดไหมไฟตรงนี้ สรุปก็ได้นะคะพี่น้อง รสชาติกับหวานๆมันๆ ร้านนี้คือเป็นร้านประจำอยู่นะ กินบ่อยอยู่นะ เวลาแบบ เพื่อนมาจาก ต่างอำเภอนะคะ ก็จะไปกินอยู่ร้านนี้แหละ คนมักตำสุรินทร์ เป็นแบบเหลาทะเลนะคะ มีหมึก กุ้งสด ลูกมันกรอบกรอบ คล้ายกินเม็ดบัวเลยอ่ะ หวานหวานมันมัน เปลี่ยนจะออกเหม็นเขียวนิดนึง ใส่หอยเชอรี่นะ ส่วนผักสาบ หวานมัน ขมไปลิ้นนิดเดียว ข้างในไม่มีเม็ดนะคะ ถ้าลวกไม่นานก็ หรือว่ากินสดก็จะฝาดฝาด เส้นเยอะนะ กินแบบ เล็มๆกินไปคุยไปด้วยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือ ประเดิมห้องใหม่แล้วก็ ติดแอร์ด้านบนนะคะ เมื่อก่อนเปิดพัดลมก็คืออุ้ยร้อนค่ะพี่น้อง ไม่เปิดก็ไม่ได้ด้วยพอเปิดก็คือได้ยินแต่เสียงพัดลมนะคะ อร่อยจริง มะละกอยังกรอบอยู่เลยอ่ะ ซื้อมานานแล้วพี่น้อง เพิ่งมากินนะ เผ็ด โอ้ย แซ่บ สีเหมือนไม่เผ็ดแต่จริงๆคือเผ็ดมาก รักชัวมันกินต้นหอมเลย ฉุนตีขึ้นจมูกครับพี่น้อง อือหือ ฉุนมาก ปู นั่งมองจอบ่อย เพราะว่าต้องดูไฟว่ามันแปลกบ่พี่น้อง <laughs> สารพัดเนาะกว่าจะได้แต่ละคลิป บางอันก็มาแบบเหี่ยวๆ ใช้มือด้วยจ้ะ กินแซ่บกว่าช้อนเนาะ แล้วแต่ความถนัด เส้นวันนี้ลวกเองนะคะ ยังไม่ค่อยสุกดี เอาขึ้นละ มันกรอบเกินอ่ะ เกินเบื่อมาก เผ็ดครับพี่น้อง กินไปกินน้ำโค้กไปก็แห้งเผ็ดเนาะ กัดอันเปลือกปูหอยเชอรี่ร้านนี้ไม่ค่อยเหนียวนะคะ บางที่เหนียวเหนียวกินไม่ได้เลย ดูดปูมันเวอร์ กินเล่นๆกินเล็มๆคือแบบ อร่อยมากงง